สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาวันนี้ในที่สุด บาร์ซ่าก็สามารถผ่านเข้าไป <laughs> เมื่อวานพี่แอบเห็นตอบใน Twitter ว่าจะเป็นมิลานใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่
ก็ได้จุดโทษสองลูกนี่
<laughs> เออไม่งั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ก็ฟาวจริงๆนะครับฟาวจริงๆอ่า
ใช่ นะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูภาพกันนะคะ วันนี้มีภาพให้ได้ชมกันด้วยสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ แล้วก็ยังมีข่าวดีของชลบุรี เอฟ ซี ด้วย
ครับเมื่อวานนี้ในฟุตบอล
นะคะ
เอ เอฟ ซี ครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าในช่วงนี้ Score Express ค่ะ Score Express
ก็มาเริ่มกันที่คู่นี้เลยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองของรอบก่อนรองชนะเลิศหลังจาก ศูนย์ศูนย์ มาในเกมแรกก่อนแข่งเนี่ยมีกล้องก็จับไปว่าแฟนบาร์เซโลนาเขาขึ้นป้ายว่ารอเจอเรอัลมาดริดอยู่นะ
นี
ร่อเจอมาดริดที่มิวนิก
เอาสิ
บาร์ซ่าก็เปิดฉากมานี่เกือบได้ประตูนี้ครับจากเมสซี่ได้บอลจากเชสฟาเบรกาสแล้วมาเกิดความผิดพลาดเมื่ออันโตนินี่ไปเสียบ เมสซี่ล้มในเขตโทษนะครับ ดูให้ดีว่า นี่ตรงนี้เองนะครับ อาจจะไม่โดนเท้าขวาไม่โดนโดนเท้าซ้ายแล้วเมสซี่ยิงคมมากครับตรงนี้เบียดเสาเข้าไป เบียดตีนี้พุ่งไปถูกทางแล้วนะครับ ก็นำหนึ่งศูนย์ก่อนเลยครับ <laughs> นี่พุ่งถูกทางแล้วแต่ว่าไม่โดน ครับจากนั้น มิลานครับ ก็ใช้จังหวะสวนกลับเร็วแล้วได้ประตูนี้ครับ จากโนเชริโน่
อืม
ก่อนแข่งนี่สถิติของฝั่งมิลานบอกว่าถ้าโนเชริโน่ยิงนะครับในเจ็ดนัดมิลาน ไม่แพ้ใครนะครับชนะหกเสมอหนึ่ง ตอนนั้นก็เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วมาดูจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้จุดโทษครับ คือคือถามว่าฟาวเนี่ยฟาวแน่นอนครับ
อย่าทำเสียงกังขาสิคะพี่แจ๊กกี้คะ
คือถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยฟาวแน่นอนดึงครับเนสต้าดึงเสื้อบุสเกต
อ่า
แต่บอลเนี่ยเลยมาเสาสอง
อื
อ่าคือบุสเกตไม่ได้อยู่ใน
ม
position ที่จะยิงประตูได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามฟาวเมสซี่ก็จัดการยิงประตูที่สิบสี่ ในปีนี้ครับสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนแข่งนั้นยิงไปสิบสองประตู
สุดยอด
อ่านัดนี้ยิงสิบสี่ก็มีสองสถิติที่น่าสนใจคือบางสถิติบอกว่าฟานนิสเตลรอยก็เคยทำได้สิบสี่ถ้านับ ในรอบคัดเลือกด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ว่าตอนนี้ก็เป็นเมสซี่นะครับในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบน็อกเอาท์ อีกสี่ลูกอีเนียสต้าก็ยิงประตูนี้ครับ อาจจะมีจังหวะโชคที่บอลแฉลบมาเข้าทางแต่ว่า มาเข้าทางอีเนียสต้าซะด้วยครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เตียโก้ครับ เปลี่ยนลงมาแทนชาบีก็ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบชนะไป สามหนึ่ง ครับบาร์เซโลนาก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
อืม
แมนปั๊มปั๊ม อิบราฮิโมวิชก็ผิดหวังกลับบ้านไปนะครับ
ค่ะ มาที่อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่นัดแรกเนี่ยบาเยิร์นบุกไปชนะมาร์กเซยมาแล้ว สองศูนย์ นัดนี้ก็เลยดูว่าจะเล่นแบบ ไม่น่า
ก็เอา
เครียดอะไร
เอามาริโอโกเมสสำรองนะเออ
<coughs> นะ แล้วก็เนี่ยค่ะบาเยิร์นนำตั้งแต่นาทีที่
เออ
สิบสาม เลยนะคะ อิงกาโอลิชยิงเข้าไป
โอ้โห ดูครับกล้องไปตัดที่ลิเบอรี่ครับแต่คนยิงคือคนนี้ครับนี่นี่เป็นตัวสำรองนะครับ
ลิเบอรี่เนี่ยเปิดให้นะคะ
โอ้โหไม่ล้ำอยู่แล้วชาร์จเข้าไป
เปิดให้โอลิชชาร์จเข้าไปสวยงามหนึ่งศูนย์
นี่
หลังจากนั้นค่ะโทมัสมูลเลอร์ได้หมุนได้หม่งนะคะในระยะหกหลาแต่ว่าก็มอลน่าเซฟไปได้ใช่
โอต้าปัดไปได้
แล้วบาเยิร์นก็มานำห่างเป็น สองศูนย์ จนได้นะคะ เป็นจังหวะโต้กลับเร็ว แล้วก็เป็นโอลิชคนเดิมมาถูกที่ถูกเวลา
โอ้โห
สองศูนย์
ถ้าแฟนแมนยูจำได้นี่แหละครับคนนี้ที่ตบแมนยูกลับบ้านนะครับ
แมนยูตอนนี้เขาไม่จำอะไรแบบว่าไม่ดีแล้วเขาเขารอยี่สิบอย่างเดียวแล้ว
เอาไว้จำอะไรฮะ เขารอฉลองแชมป์ยี่สิบสมัย อ่าเดี๋ยวนี้ดาต้องเอาเสื้อมาขายนะฮะเอ้ยไม่ใช่เอาเสื้อมาแจกโอ้โหผิด
เสื้อมาแจ็ค จะพยายามนะคะอ่ะแล้วก็ครึ่งหลังนะก็ยังไม่มีประตูเพิ่มนะคะก็ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไป สองศูนย์
ไปไป
บาเยิร์นก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศประตูรวม สี่ศูนย์ นะคะก็ไปรอพบผู้ชนะระหว่างไปรอพบผู้ชนะก็คือเรอัลมาดริดอย่างนี้เลยวะ
อืม คืนนี้ช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดนะครับใน สัปดาห์ของวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปดเมษายนนะครับก็น่าจะเป็นเรอัลมาดริดครับพบบาเยิร์นแล้วก็บาร์เซโลนาน่าจะพบมานี่ดูนี่น่าจะเชลซี
ค่ะ อืม เชลซีนะ น่าจะเชลซี
น่าจะนะครับเพราะว่า
น่าจะนะคะ
เพราะเชลซีนั้นก็นำมาก่อน หนึ่งศูนย์ จากเกมแรกนะครับนี่โปรแกรมรอบรองชนะเลิศอ่ะคืนนี้ช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดนะครับในคู่เรอัลมาดริดพบกับอาโบเอลนิโคเซียหลังจากที่
ใช่
เรอัลบุกไปถล่มมา สามศูนย์
อืม
เกมนี้เนี่ยโชเซ่มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับให้สัมภาษณ์ว่า
ว่า
ในเดือนเมษายนทีมของเขานั้นมีโปรแกรมแข่งห้านัด
ค่ะ
ในยี่สิบวัน
โอ้
ลาลิก้าทั้งสี่นะฮะแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกก็คือรอบรองชนะเลิศ <laughs> มูรินโญ่ก็พูดได้พูดดักไว้ก่อนเลย แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ว่าเขาบอกด้วยความเคารพไม่ได้ว่าอาโบเอลนิโคเซียนะครับแต่ผมต้องแถม แชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองไว้อีกหนึ่งนัดเป็นห้า
นี
เพ่ราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คืนนี้เขาก็จะปรับเปลี่ยนผู้เล่นสักห้าคน
ค่ะก็จะมีการปรับเปลี่ยนทีมบ้างนะคะเพราะว่า
อ่า ก็
ต้องเตรียมความพร้อมแหละ
ใช่เพราะว่าหนึ่งในโปรแกรมของลาลิก้านั้นจะพ บกับบาร์เซโลนาด้วย
อืม
กาก้าขอไปครับเบนเซม่าเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะถูกแทนที่โดยกาก้านะครับตามข่าวแล้วก็อังเคลดิมาเรียหายเจ็บแล้ว
ค่ะ
โอ้โหแล้วดูเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนตัว
คือขอโทษนะคะ เปลี่ยนตัวสำรองมาก็ไม่ได้เรียกว่าจะอ่อนด้อยแต่อย่างใดนะก็ยังคงน่ากลัวดูชื่อแล้วเนี่ย
ใช่ครับเป็น
น่ากลัวมากค่ะ
เผลอๆแข่งกันเนี่ยเรอัลมาดริดหนึ่งเรอัลมาดริดสองเนี่ยแข่งกันน่าจะลุ้นแชมป์ไปพร้อมๆกับบาร์เซโลนาสามทีมเลยนะฮะ
ใช่ โอ้โห น่ากลัวขนาดนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูครับนูริซาฮินนะครับที่เป็นตัวสำรองอยู่นะครับ ก็จะได้โอกาสลงสนามส่วนโรนัลโดเนี่ย มูรินโญ่ไม่พูดครับ ไม่บอกว่าโรนัลโดจะยังไง
จะลงหรือเปล่า จะได้ลงหรือเปล่า
อ่ามี
ก็ต้องติดตามชมกันนะคะ วันนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ได้ชมตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
อีกคู่หนึ่งเนี่ยเชลซีพบกับเบนฟิก้านะคะ ก็จะมีเทปให้ได้ชมในคืนวันศุกร์ด้วย
ครับ
นะคะ ก็เวลาตีหนึ่งนัดแรกในเบนฟิก้าแพ้มานะคะ
อ่า ครับ
เอาล่ะ มาดูกันที่เรื่องของเอ่อฟุตบอลที่ทีมจากไทยเราไปแข่งด้วย
ใช่แล้วอ่า
นะคะนั่นก็คือ เอเอฟ ซี คัพในรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองค่ะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ เมื่อทางด้านของชลบุรีก็สามารถเอาชนะซิติเซนแอตเลติกไป
เย้
สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ นี่เป็นการแข่งขันในกลุ่ม G นัดที่สาม ซึ่งทั้งสองประตูเนี่ยก็จากมาเทิดนะคะ เทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นจุดโทษ
ครับ
อีกประตูหนึ่งเป็นทางด้านของไดกิเต้ในนาทีที่ หกสิบ
ครับก็ชนะสามสามนัดชนะสองเสมอหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ผลอีกคู่ย่างกุ้งยูไนเต็ดก็เสมอโฮมยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นะคะทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ในชลบุรีก็นำอยู่ที่ เจ็ด คะแนนแข่งสามนัดนะ อย่างที่แจ็คกี้บอกไปโฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สองมีสี่นะคะซิติเซนฮ่องกงเนี่ยเอ่ออยู่ที่สามมีสามคะแนน
ครับ
แล้วก็ย่างกุ้งนี่ตามหลังเลย
สามคะแนน
ก็หลังเกมเนี่ยโค้ชเฮงนะคะ บอกว่าแหมถึงแม้ว่าทีมจะชนะ แต่ว่านี่ก็ถือว่ายังไม่ได้ดีที่สุดนะ
ครับ
ครึ่งแรกในเกมยังดูไม่มีรูปแบบต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ ถ้าหากจะไปให้แบบสุดๆเลยในการแข่งขันนี้ใช่แล้ว
ประสบความสำเร็จในรายการ แล้ววันนี้เนี่ยก็มีนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็น เอ เอฟ ซี Champions League บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับชลบุกจากเกาหลีใต้
ค่ะ ใช่แล้วต้องให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับบุรีรัมย์
ครับ ก็บุรีรัมย์เนี่ยชนะมาสองนัดรวดชลบุกนั้นแพ้มาสองนัดรวด
ชุดบุรีรัมย์ตอนนี้หล่อมาก <laughs> หล่อมากต้องบอกอย่างนี้
ก็สื่อหลายสำนักก็คาดการณ์ว่าไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่ามาตรฐานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็พัฒนาฟุตบอลไทยก็พัฒนาขึ้น
ค่ะ ถูกต้อง
จะสังเกตว่าเห็นแข่งรายการนี้แล้วชนะ
อืม
เมื่อก่อนนี้เราต้องลุ้นโอ้โหเหนื่อยนะครับ
วันนี้แบบว่าลุ้นลุ้นแบบสบายหน่อย
ครับ
นะคะก็ติดตามเชียร์กันได้สำหรับบุรีรัมย์วันนี้นะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะคะ
ในที่สุดนะครับวัวชนยูไนเต็ดนะครับก็ได้เล่นที่บ้านตัวเองทันทีนะที่สนามติณสูลานนท์นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับก็หลังจากที่ยืดเยื้อกันมาว่าจะลงจะยังไงวัวชนเนี่ยนะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับ
ค่ะ
บี บี ซี ยู ในวันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับก็พยายามทำเรื่องมาโดยตลอดนะครับนี่คือการรวมทีมนะครับบุรีรัมย์
ค่ะ
เอฟ ซี เดิมนะครับที่ได้แชมป์นั่นแหละครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัวชนยูไนเต็ดนะครับเรื่องของการโอนหุ้นได้สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ คือทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าสนามไอโมบายเก่าของบุรีรัมย์ เอฟ ซี ไม่พร้อมที่จะใช้แข่ง เพราะฉะนั้น ก็จะต้องให้เล่นที่ติณสูลานนท์ ที่จังหวัดสงขลานะครับเพราะตอนนี้เล่นนัดเยือนตลอดอ่า
ค่ะ ก็ในที่สุดก็ตกลงกันได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม ครับส่วน ในวันเสาร์อาทิตย์นี้สุดสัปดาห์ก็ยังมีการแข่งขันตามปกตินะครับ
ค่ะ ไม่ได้เลื่อนนะคะ
แต่ก็ ใช่ครับทางไทยพรีเมียร์ลีกก็ขอความร่วมมือในทุกๆสโมสรนะครับให้ร่วมไว้ทุกข์และลดธงครึ่งเสานะครับสำหรับงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในวันที่เก้าเมษายนนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเนี่ยกลับมาดูความเคลื่อนไหวกีฬารอบโลกแล้วก็แน่นอนค่ะเรื่องของกอล์ฟ The Master ที่ต้องคุยกัน
ใช่แล้ว
ค่ะ